โอเคเรามา ต่อหน้าต่อไปเลยนะของบทที่3ของหน้าต่อไปเป็นหัวข้อ B ชื่อว่าครน.ครน.น้องๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันย่อมาจากคูณร่วมน้อยและหลายๆคนก็สามารถหาครม.เป็นแล้วครน.เป็นแล้วด้วย นะฮะแต่หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจชื่อว่าครน.จริงๆแล้วมันคืออะไร ครน.ก็คือคูณร่วมน้อย แต่ปัญหาคือคูณร่วมน้อยคำว่าคูณร่วมน้อยก็ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรจริงๆเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับพี่เติมคำว่าตัว เข้าไปแล้วเติมคำว่าที่สุดเข้าไปเนาะ โอเคครน.คืออะไรคือพี่ก็จะแบ่งชื่อเป็นตัวคูณ ร่วม น้อยที่สุด โอเคฮะ ก็จะแบ่งชื่อเป็น3ส่วนเหมือนห.ร.ม.เลยเป็นตัวคูณร่วมน้อยที่สุดอย่างเงี้ยนะฮะถ้าน้องเข้าใจ3ส่วนนี้ ทีละส่วนแต่ละส่วนแล้วเนี่ยน้องก็จะเข้าใจว่าตัวคูณร่วมน้อย หรือครน.เนี่ย คืออะไรโอเคนะฮะ มาดูคำว่าตัวคูณก่อนส่วนแรกตัวคูณคืออะไรตัวคูณคือเลขตัวเลขที่เลขที่เราสนใจเป็นตัวประกอบ หรือพหุคูณนั่นเอง โอเคนะฮะอย่างเช่นอะไรอย่างตัวคูณของ2คืออะไรครับ คือตัวมันเองแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆเป็น4เป็น6เป็น8เป็น10ไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมก็คือการเพิ่มตัวคูณก็คือการเพิ่มตัวมันเอง ทีละครั้ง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 โอเคไหมครับ ถ้าบอกหน่อยตัวคูณของ4คืออะไร4แล้วต่อไปคืออะไร8ต่อไปคือ12ต่อไปคือ16ต่อไปคือ20ไปเรื่อยๆโอเคนะฮะวันนั้นเข้าใจเรื่องตัวคูณแล้ว พอเราเข้าใจเรื่องตัวคูณแล้วก็มาดูตัวอย่างเลย จงหาตัวคูณของ15และ20และจงหาครน.ของ15และ20โอเคนะฮะ เรามาดูส่วนแรกกันก่อนทำทีละอย่าง จงหาตัวคูณของ15และ20มาดูตัวคูณของ15กันก่อน ตัวคูณ ของ15มีอะไรบ้างครับก็เป็น15นะฮะ เพิ่มไปที่15เป็น30เพิ่มไปที่15เป็น45เพิ่มไปอีก15เป็น60เพิ่มไป15เป็น75เพิ่มไปอีก15เป็น90เพิ่มไป15เป็น105นะฮะเพิ่มไป15เป็น120เพิ่มไป15เป็น135ไปเรื่อยๆน้องๆจะรู้ว่าตัวคูณเนี่ยมันมีไปเพิ่มไปเรื่อยไม่สิ้นสุดจนกว่าเราจะเหนื่อย ตายไปเองนะฮะ น้องเพิ่มไปเรื่อยๆจน น้องอายุ100ปีก็ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มเราก็เขียนแค่นี้แล้วพี่ก็เขียนแค่นี้นะฮะ มาตัวคูณของ20คืออะไร ใครรู้แล้วก็เขียนไปเลยใส่หน้าพี่ไปเลย20คือ20เพิ่ม20เป็น40เพิ่ม20เป็น60เพิ่ม20เป็น80เพิ่ม20เป็น100เพิ่มอีก20เป็น120เขียนจาก120เพิ่มอีก100อีก20เป็น140เพิ่มอีก20เป็น160 20เป็น180ที่เขียนแค่นี้แล้วกัน ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคเราได้ตัวคูณละตอบคำถามแรกต้องหาตัวคูณเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคคราวนี้มาดูส่วนที่2หาค.ร.น.ค.ร.น.คืออะไรตัวคูณร่วมน้อยสุด ตัวคูณเรามียังนี่ไงคือพวกตัวคูณของเราร่วมเหมือนเดิมครับร่วมคืออะไรตัวคูณที่มีร่วมกันคือที่มีเหมือนกันนั่นเอง15เหมือนอะไรไหมเหมือนของฝั่งนี้ไหมไม่เหมือน20ไอ้30เหมือนอะไรไหมไม่เหมือน15มีร่วมไหมไม่มี60ร่วมไหมนี่ไง60เห็นไหมมีร่วมกันตัวร่วมต่อไปมีอะไรตัวคูณร่วมต่อไปมีอะไรอีก75 90 105 120นี่ไง เสร็จแล้วโอเคไหมครับน้องได้เราได้2ส่วนแล้วเนาะตัวคูณ พวกนี้ร่วมคือตัวคูณร่วมที่มีร่วมกันได้ไหม มาถึงส่วนที่3เลยนะส่วนที่3แล้วครับน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวคูณร่วมใช่ไหมได้60กับ120แต่ต้องเป็นตัวที่น้อยที่สุดก็คือตัวนี้ใช่ไหม60น้อยที่สุดละเป็นตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดเพราะฉะนั้น ค.ร.น.คือ60ตอบเลย เป็นไงเข้าใจหรือยังว่าค.ร.น.หรือตัวคูณร่วมน้อยที่สุดคืออะไรค.ร.น.คือตัวคูณต้องหาตัวคูณมาก่อนใช่ไหมที่มีร่วมกัน60และ120แต่ไม่เอาแต่เอาตัวที่น้อยที่สุดนี่คือ60นี่คือความหมายของค.ร.น.หรือคูณร่วมน้อยหรือตัวคูณร่วมน้อยที่สุด นี่คือชื่อที่พี่แต่งเพิ่มขึ้นมาเพื่อความเข้าใจ มากขึ้นนะฮะ โอเค อันนี้เป็นการหาตัวคูณร่วมเป็นวิธีการหาค.ร.น.ที่แจกแจงตัวคูณ ถ้าเลขเยอะเนี่ยอาจจะทำได้ยากมากโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้น เหมือนเดิมครับเรามีวิธีหาวิธีค.ร.น.วิธีอื่นครับซึ่งวิธีหา ที่พี่ แนะนำให้น้องใช้จริงๆก็คือวิธีหารสั้นเหมือนของรมเลย โอเคเราก็มาดูข้อนี้ทำตัวอย่างในข้อนี้หารสั้นก็คือหาค.ร.น.ของ15และ20เขียนให้สวยๆ15 20เนาะโอเคนะฮะ15 20 เหมือนเดิมครับเราต้องหาอะไรที่มาหารทั้ง2ตัวนี้ลง อย่างเช่นพี่บอกแล้วอะไรที่ลงท้ายด้วย5กับลงท้ายด้วย0ต้องมี5เป็นตัวประกอบอย่างแน่นอน โอเคนะครับ5 5อะไรครับ5ได้3 5ได้4มีอะไรหา3กับ4ลงตัวอีกไหม พร้อมกันไม่มีแล้วเนาะโอเค ครับ ครนคืออะไรครนคือ ตัวนี้ทั้งหมดทั้งตัวข้างหน้า และตัวข้างล่างมาคูณกันให้หมดนะฮะ5คูณ3คูณ4 5 3 15 15 4 6 10เห็นไหม ตรงไหมชุบชุบโอเคนะฮะ จำไว้นะฮะอย่าสับสนระหว่างหรมกับครน ครน ก็คือทั้งข้างหน้าเครื่องหมายหารและข้างล่างเศษ มาคูณกันให้หมดแต่ถ้าหรมจะเอาแค่อันข้างหน้าข้างเดียว เพราะฉะนั้นข้อนี้2ตัวนี้คือหรมคือ5คือเอาแค่ตัวข้างหน้าแต่ถ้าครน เอา มา ทั้งข้างหน้าและข้างล่างมาคูณกันให้หมด โอเคนะครับ โอเคเข้าใจแล้วลงมาอ่านบรรทัดต่อไปเลย ข้อสังเกตเหมือนกันนะเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนนะฮะ ครนของกลุ่มตัวเลขใดๆจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับตัวเลขที่มากที่สุดของกลุ่มนั้นๆนะฮะโอเคมาดูกัน ว่ายังไง ว่ามันหมายถึงความว่าอะไร นี่เป็นข้อสังเกต ก็คือบอกว่าครนของจำนวนเลขใดๆเนี่ยของกลุ่มเลขใดๆเนี่ยจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับตัวเลขที่มากที่สุดของกลุ่มนั้นๆโอเคนะฮะมาดูจากตัวอย่างนี้นะฮะ เราได้อะไรครับตัวไหนมากตัวไหนคือตัวเลขที่มากที่สุดครับของกลุ่มนี้คือ15กับ20คือ20ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าครนเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับตัวที่มากที่สุด ก็เป็น60ซึ่ง60มากกว่า20ถูกต้องนะฮะเห็นไหม นี่คือข้อสังเกตว่าครนต้องมีค่ามากกว่าตัวที่ค่ามากที่สุดมากกว่าหรือเท่ากับก็ได้ถ้าเท่ากับจะเป็นในกรณีนี้ครับ B ให้ อย่างเพิ่มหาครน ของ20และ40โอเคมาดูการตั้งหาเลยชุบ20และ40ตามด้วย0มี5แน่นอน5 4 20 5 8 40 4กับ8มีอะไรหารลงตัว4เนาะ1กับ2 1กับ2มีอะไรหารลงตัวอีกนอกจาก1แล้วไม่นับเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นครนคืออะไรครับครนก็คือเลขตั้งแต่ข้างหน้าและข้างล่างมาคูณกันให้หมด 5คูณ4คูณ1คูณ2 5 4 20 20 1 20 22 40เห็นไหม ครน.จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับเลขที่มากสุด เลขที่มากสุดของนี้อะไรคือ40 ครน.ก็คือ40เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากันก็ได้นะฮะโอเคนะฮะ โอเค พี่ก็บอกเทคนิคเลยแล้วกันถ้ามันมีอย่างนี้ถ้าน้องเจอเขาบอกว่าให้หา ถ้าเขาบอกให้หาครน.อย่างเช่นขอครน.กับ5กับ10แล้วกัน ถ้าเกิดตัวเลขน้อยเนี่ยเป็นตัวประกอบของตัวเลขที่มากที่สุดเนี่ย ครน.คือตัวเลขที่มากที่สุดเลยไม่ต้องตั้งหาร เห็นไหมครับ หาข้อนี้เหมือนกันนะอย่างเช่นถ้าหาครน.ของ3 9และ18สินี่คือการหาหรมครน.ไม่ใช่หาแค่ทีละ2ตัวเท่านั้นหา3ตัวก็ได้4ตัวก็ได้หลายตัวก็ได้ สังเกตว่าเลขตัวน้อยทุกตัวเนี่ยเป็นตัวประกอบของเลขตัวที่มากที่สุด3เป็นตัวของ18 9เป็นตัวของ18เพราะฉะนั้น เลขตัวที่มากสุดเป็นครน.เลย โดยไม่ต้องตั้งหาร ให้เสียเวลา มาดูกันครับโอเคถ้าเกิดเลข2 5แล้วก็10แล้วก็20ล่ะครน.คืออะไร2 5แล้วก็10เนี่ยเป็นตัวประกอบของตัวที่มากที่สุดคือ20แน่นอนเพราะฉะนั้น20เป็นครน.เห็นไหมครับไม่ต้องตั้งหารให้วุ่นวาย เห็นครับเราก็มาดูกันถ้าหาหรมมั่งล่ะคืออะไร พี่บอกแล้วเมื่อกี้ก็คือครน.คือเอาทั้งข้างหน้าขึ้นมาหาและข้างล่างเศษมาคูณให้หมดใช่ไหมถ้าเป็นหรมเอาแค่ข้างหน้า ใช่ไหมหรมก็เท่ากับ5คูณ4เท่ากับ20งั้นถูกต้องจะเป็นหรมโอเคนะฮะ เห็นไหมวิธีสิ่งที่ดีที่สุดของการสิ่งที่ดีข้อดีของการหารสั้นก็คือเราจะหาได้ทั้งหรมและครนเลย ครนก็คือเอาหมดทั้งข้างหน้าและข้างล่างเศษมาคูณกันหรมแค่ข้างหน้าเนาะ โอเค ได้ละสบายมากเห็นไหมครับ มาดูกันต่อไปเลยการทำโจทย์ปัญหาครน เห็นนะฮะ ครน การหาหอครนของโจทย์ปัญหาโจทย์จะบอกอะไร บอกว่าคือการเพิ่มขึ้นของเลข2จำนวนขึ้นไป เพิ่มขึ้นนะฮะการเพิ่มขึ้น เป็นเท่าเท่าเท่าทีละเท่าเท่ากัน เป็นเท่าๆจนได้จำนวนที่เท่ากันที่น้อยที่สุด โอเคเห็นไหมถ้าเรากลับไปดูที่ตรงนี้ก็คือการเพิ่มขึ้นเป็นเท่าๆโอเคนะฮะก็คือนี่15คือเพิ่มขึ้นเป็นเท่าๆโอเคนะฮะ คือโอเคนะฮะเป็นการเพิ่มขึ้นเป็นเท่าๆแบบนี้ เกิดขึ้นจนได้ตัวเลขที่เท่ากัน60 120แถวทุกที่น้อยที่สุดโอเคนะฮะนี่คือเป็นการอธิบายโจทย์ปัญหาถ้าน้องเจอว่าโจทย์ปัญหาเขาบอกว่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้น จนขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าๆจนได้จำนวนที่เท่ากัน และน้อยที่สุดถ้าเจอคำว่าน้อยที่สุด เพิ่มขึ้นเท่าๆกันน้อยที่สุดเป็นคอลอ นอหนูน้อยที่สุด เห็นไหม โอเคนะครับ แต่โจทย์ค.ร.น.เนี่ยจะ ไม่ค่อยพูดตรงไปตรงมาเหมือนห.ร.ม.เมื่อกี้โอเคนะครับมันจะพูดเป็น บ่งบอกเป็นนาฬิกาบ้างเป็นกำแพงบ้างอย่างนี้โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกัน ดูตัวอย่างข้อแรกกันนะฮะว่า หาค.ร.น.ทำไมคืออะไรคือการหาค.ร.น.โอเคนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าโจทย์ แนว นาฬิกาเพิ่มขึ้นเท่าๆกันเป็นนาฬิกาเป็นเรื่องเวลานั่นเอง นาฬิกาปลุกมีอยู่2เรือน เรือนแรกจะปลุกทุก15นาที เรือนที่2จะปลุกทุกๆ20นาทีเห็นไหมการที่แทนที่เขาจะบอกว่าเพิ่มขึ้นของเลขใช่ไหมเป็นเท่าๆใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยมันเพิ่มมันนาฬิกาเนี่ยมันปลุกทุกๆ15นาทีก็คือเหมือนเพิ่มขึ้นทุกๆ15และเพิ่มขึ้นทุกๆ20นาทีของนาฬิกาตัวที่2ถ้า2เรือนปลุก พร้อมกันที่เวลา9นาฬิกาอันนี้คือจุดเริ่มต้น9นาฬิกาจุดเริ่มต้นไม่มีอะไร ทั้งสองจะปลุกพร้อมกันอีกครั้ง ครั้งต่อไปที่เวลาเท่าไหร่การที่พูดว่าอีกครั้ง หรือครั้งต่อไปที่เวลาเท่าไหร่เนี่ย ก็คือจะบอกว่าคือน้อยสุดแหละคือนาฬิกาเนี้ยมันจะปลุกพร้อมกันเนี่ยวันหนึ่งหลายรอบมากแต่เขาบอกว่าเอาครั้งต่อไปคือครั้งที่น้อยที่สุดตัวที่น้อยที่สุด โอเคไหมครับ โอเคถ้าใครยังไม่เห็นภาพก็มาดูกันนะฮะว่าคือยังไงก็จะนี้คือ นาฬิกาเรือน แรกเนาะ นาฬิกาเรือน2โอเคนะฮะ ทุก2เรือนนี้เริ่มต้นที่เวลาเท่ากันปลุกที่เวลาเท่ากันที่เวลา9นาฬิกา โอเคนะฮะโอเคนะฮะเรือนแรกก็จะ ปลุกที่ทุกๆ15นาที30 45นาที 60 นาที 75 นาที เรือนที่2ปลุกทุก20 นาที20 40 60 80โอเคไหมฮะมันบอกว่าเขาบอกว่าเริ่มเนี่ยปลุกพร้อมกันที่9 นาฬิกาเริ่มต้นใช่ไหม เราจะเรือนแรกปลุกอีกครั้งตอน 9:15 นาทีเรือนที่2ปลุกอีกครั้งตอน 9:20 นาทีไปเรื่อยๆปุ๊บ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 เขาบอกว่าจะปลุกพร้อมกันอีกครั้ง เมื่อเวลาเท่าไหร่เห็นไหมปลุกอันนี้15 นาทีปลุก30 นาทีปลุก45 นาทีปลุก60 นาทีปลุก20 นาทีปลุก40 นาที60 นาทีปลุกพอ จะเห็นว่าทั้งสองเรือนเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป60 นาทีมันจะปลุกพร้อมกัน พร้อมกันอีกครั้งเมื่อเวลาเท่าไหร่ อีกก็คือจะปลุกเมื่อเวลา9 นาฬิกา 9 นาฬิกา 9 นาฬิกาเนาะ แล้วก็บวกไปอีก60 นาที การ60 นาทีก็คือ1 ชั่วโมงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะปลุกพร้อมกันที่10 นาฬิกา เห็นไหมนี่คือการหา ครน.นั่นเองเหมือนกับครึ่งแรกของหน้านี้ใช่ไหมแต่ถ้าใครหาแล้วอ่านแล้วแล้วรู้ว่าคือการหาครน.เราก็ไม่ต้องมาตั้งแบบนี้ให้มันยุ่งยากถ้าเกิดโจทย์ที่มันบอกว่าให้มันยาวกว่านี้จะยุ่งยากเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งหารตั้นเลยถ้าเกิดน้องอ่านแล้ว จะเป็นทุกๆ15กับทุกๆ20 นาทีใช่ไหม รายหารลงตัว5หารลงตัวได้3ได้4เนาะ มีรายหารลงตัวอีกไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นครน.ก็คือ5คูณ3คูณ4เท่ากับ60 นาที แต่อย่าลืมโจทย์เขาถามเวลานะครับเขาไม่ได้ถามว่าอีกครั้งอีกกี่นาทีปลุกพร้อมกันอีกครั้งอีกกี่นาทีเขาถามว่าเวลาเท่าไหร่ต้องตอบเป็นเวลาตอนแรกเริ่มที่99 นาฬิกาใช่ไหมอีกบวกอีก60 นาทีคือ60 นาทีคือ1 ชม 1 ชั่วโมง90บวก1ชั่วโมงเป็น10 โมง โอเคนะฮะ ก็น้องก็ลองไปหาโจทย์ทำแล้วถ้าเกิดหาแล้วทำไม่ได้โทรมาถามพี่ไลน์มาถามพี่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปเน้นโจทย์อีกทีตอนคอร์สตะลุยโจทย์นะฮะโอเคนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็จบเรื่องครน.แล้วคราวนี้พี่ก็จะเหมือนเดิมครับพี่ก็จะมาทวนให้ทุกหน้านะฮะ เพื่อตอกย้ำความเข้าใจ ที่น้องๆเข้าใจแล้วนะฮะ ข้อนี้หน้านี้ก็คือเรื่องครน.แหละพี่บอกครน.คือรายตัวคูณร่วมน้อยที่สุด โอเคนะฮะ3ส่วนถ้าเข้าใจแต่ละส่วนน้องจะเข้าใจคำว่าครน.อย่างเช่นข้อนี้15กับ20หาครน.สิ หาตัวคูณก่อนตัวคูณมีเท่านี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวคูณร่วมตัวคูณร่วมคือตัวคูณที่มีเหมือนกัน60 120ใช่ไหม ตัวที่น้อยที่สุดคืออะไร60เพราะฉะนั้น ครน.คือ60 นี่เลยเห็นไหมตัวคูณคือตัวพหุคูณที่เพิ่มไปทีละเท่าเท่าเท่าตัวคูณร่วมคือที่มีร่วมเหมือนกันโอเคนะฮะ ตัวที่น้อยที่สุดก็คือตัวนี้ตัวแรกเลยนี่คือคอรนอโอเคนะฮะ หรือจะใช้วิธีการหารสั้นหารสั้นก็คือตั้งหารสั้นเลยแล้วหาตัวที่หาร2ตัวทุกตัวได้พร้อมกันหารจนหารไม่ได้แล้วจากนั้นก็เอาทั้งข้างหน้าเครื่องหมายหารนี่เอาดูตรงนี้ทั้งข้างหน้าเครื่องหมายหารและข้างใต้เครื่องหมายหารคือเศษเนี่ยมาคูณกันให้หมด ได้คอรนอ แต่จะห้ามไปสับสนกับหรมเพราะหรมคือการเอาข้างหน้าเท่านั้นมาคูณกันจะได้หรมโอ เคไหมครับ และข้อสังเกตก็คือถ้าเกิดหาครนเนี่ยค่าของครนเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับตัวเลขที่มากที่สุดที่เขาให้หาอย่างเช่นข้อนี้มากที่สุดคือ20ครนคือ60เพราะฉะนั้น60มากกว่า120ถูกต้องโอเคข้อนี้ หา20กับ40ตัวมากสุดคือ40ครนคือ40เพราะฉะนั้นเท่ากันได้ถูกต้อง อันนี้ข้อสังเกตไว้ช่วยน้องๆครับเวลาน้องหาครนและน้องหาได้ถ้าไม่มากกว่าหรือเท่ากับตัวที่มากที่สุดเนี่ย น้องอาจจะหาผิดแล้ว หรือ ถ้าโจทย์เขาให้หาครนแล้วเขาให้ ช้อยที่มีค่าน้อยกว่าตัวที่มากที่สุดเนี่ย น้องตัดช้อยนั้นไปได้เลยโอเคไหมครับ และเทคนิคคืออะไรเทคนิคก็คือถ้าเกิดให้กลุ่มเลขมาแล้วให้หาครน แต่ว่าเลขตัวที่น้อยทุกตัวเนี่ยเป็นตัวประกอบของตัวเลขที่มากที่สุดย้ำนะครับเลขตัวน้อยทุกตัวนะไม่ใช่ตัวน้อยทุกตัว เป็นตัวประกอบของตัวที่มากที่สุดนะครับ อย่างเช่นอันนี้5เป็นตัวประกอบของ10 3กับ9ก็หาร18ลงตัว2 50หาร20ลงตัวเพราะฉะนั้นครนคือตัวเลขที่มากที่สุดโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปตั้ง หารให้ยุ่งยากโอเคนะฮะ นี่คือเทคนิค มาดูกันวิธีการอ่านโจทย์ครนครนก็คือการเพิ่ม ของ2เพิ่มขึ้นของ เลข2จำนวน การเพิ่มขึ้นของเลข2จำนวนเท่าไหร่ขึ้นไปทีละเท่าๆอย่างนี้15 30 45 20 40 60นะฮะ เท่าๆกันจนได้จำนวนที่เท่ากันที่น้อยที่สุด เท่ากันคืออะไร60 60ที่น้อยที่สุดก็คืออันนี้แหละฮะ60คือครั้งแรกโอเคนะฮะ โจทย์ก็จะเป็นโจทย์แนวเวลาที่จะเพิ่มขึ้นไปทีละนาทีนาทีเท่าๆกันแล้วถามว่า เพิ่มไปแล้วปลุกพร้อมกันเมื่อเวลาเท่าไหร่บ้างน้องก็ต้องระวังว่าเฮ้ยมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่แล้วโจทย์เขาถามเวลานะเขาไม่ถามว่า กี่นาทีและเท่ากันอีกโอเคนะฮะโจทย์ถามเวลาเพราะฉะนั้นต้องตอบเป็นเวลาเริ่ม9นาฬิกา บวกอีก60นาทีคือ1ชั่วโมงก็เป็น10นาฬิกานี่คือเวลาที่เราจะไปตอบ เขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็แล้วหาโจทย์ทำเพิ่มเติมนะถ้าใครทำโจทย์แล้ว ไม่เข้าใจ ทำไม่ได้ก็บอกพี่ได้เลยโอเคนะฮะ โอเคครับ